หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ตัวไปแล้วไปแล้ว
ครับ เขาบอกว่าเป็นทั่วโลกเลยพร้อมกัน
โอ้
ก็คือเขาดาวน์พร้อมกันเลย ก็ถือว่ายิ่งใหญ่อยู่ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้แฟนคลับมาเต็มเลย
โอ้วันนี้แฟนคลับมาเยอะครับ ก็ทั้งเหมือนเดิมอะครับ ทั้งโป๊ปพลอยแล้วก็โป๊ปมิวแล้วก็โป๊ปเฉยๆด้วย ก็มากันหมด
อืม
เยอะดี
มีแฟนๆมา
ใช่ครับ ก็มีป้าท่านหนึ่งมาจากสกลนครเลย ดีใจมาก
อืม
<laughs> ก็เขาน่ารักดีก็เลยแบบให้ให้รางวัลเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับกอดนิดนึง
ถามเรื่องแฟนคลับเอาเข้าประเด็นเลย
อ๋อ อ่ะ อ่ะ เห็นว่าติดโผติดโพเป็นผู้ชายอันดับ
โห
ครับ
หนึ่งที่แบบว่าคนอยากสาด
ที่คนอยากสาดน้ำมากสุด
ด้วยอืม
อ๋อ ก็ดีใจนะครับก็ก็
อือหือ
ก็ไม่น่าจะมีใครอยากเล่นสงกรานต์กับเรานะ ก็คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ติดมาได้ไงก็ไม่รู้ก็เลย
อืม อ่ะคิดว่าเป็นกระแสละครใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นเพราะละครแหละครับทำให้คนอยากเจอเรามั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม จะมีโอ
ก็พลอยก็ติดนี่พลอยก็ติด
ใช่ติดอันดับสามจะมีจะมีโอกาสที่แฟนคลับหรือว่าคนต่างๆจะได้สาดน้ำเราไหมตามที่เขาหวัง
น่าจะน่าจะไม่ได้นะ เพราะว่าเห็นแม่จะพาไปทำบุญด้วยกัน
อืม
สี่วันรู้สึก
ที่ไหนเอ่ย
น่าจะในกรุงเทพเนี่ยแหละเป็นที่ปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
อาจจะเป็นอย่างนั้น
คือไม่ได้ออกมาเล่นน้ำเลย
เราไม่ได้ออกไม่เคยไม่ไม่เคยได้ออกไปไหนเลยเวลาสงกรานต์ก็คือจะอยู่บ้านกับครอบครัวไปทำบุญ
อือหือ อือหือรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้างที่แบบว่าติดโพ
อยู่กับแม่มากกว่า
โป๊ปมองตรงกลางเลย
อันดับหนึ่งเลย
ครับ ก็ดีใจนะครับก็ดีใจมากที่แบบคนยังไม่ไม่ลืมอะไรอย่างเงี้ยยังอย่าลืมฉันก็ไม่ลืมจริงๆอะไรเงี้ย
อือหือ
คิดว่าจะลองเล่นสักปีไหม
<laughs> ไม่เคยคิดเลยนะผมไม่ชอบเล่นน้ำอ่ะเออเป็นคนที่แบบไม่รู้รู้สึกคนมันเยอะแล้วเบียดกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเปียกอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนไม่ชอบเล่นแล้วก็ก็ถ้าจะอยากเย็นหน่อยก็อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเปิดแอร์นอนอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าสาวๆนี่หมดหวังละ
น่าน่าจะไม่ได้เห็นเล่นนะ <laughs> แต่อนาคตไม่แน่แต่แต่ปีนี้คงไม่ได้เล่นเพราะคงไปไปกับแม่ครับ
มีแผนไปไหนอะครับปีนี้
น่าจะไปปฏิบัติธรรมนะครับเห็นแม่เขาจองไว้อยู่ต้องเข้าไปสักสี่วัน
เรียกว่ากระแส
ที่ต่างจังหวัด
ที่ที่ไหนครับ
แถวแถวรอบนอกอ่ะในในกรุงเทพใกล้ๆเนี่ยแหละ
เรียกว่าละครจบแล้วแต่กระแสความแรงก็ยังไม่จบเนาะยังมีแฟนคลับเห็นว่าแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับ ใช่ครับอ๋อ ก็ก็น่าจะมาจากละครเนี่ยแหละเพราะว่า
อือฮึ
ละครมันก็ทำให้คนแบบฟินอะเนาะอยากจะเป็นกั้งบ้างอยากจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเออคนอาจจะชื่นชอบมากขึ้นจากบทตัวละคร
อืม อืม ฐานแฟนคลับของเราเยอะกว่าเดิมมากขึ้นเยอะไหมคะ?
มากแฟนคลับจริงๆก็ที่ตามๆอยู่ประจำก็ก็ประมาณหนึ่งนะครับ
อืม อือฮึ
แต่เวลาไปงานอื่นๆเนี่ยคนที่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 มองที่แบบเขาอยากมาเห็นเราอะเยอะเยอะขึ้นมากมากจริงๆ
พรีเซนเตอร์มา อือฮึ อืม อือฮึ อะ
ก็รู้สึกดีใจ
เขาบอกตอนนี้แบบว่าแฟนคลับทั้งเจมส์จิแอนตงณเดชน์มาโอนไปที่เราหมดแล้วตอนนี้
อุ๊ยจริงเหรอไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ค่อนข้างแน่น
ขโมย ๆ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
เลย
อือฮึ
ไม่
ว่าเป็นหนุ่มฮอตนะปีนี้
ก็มันอากาศมันร้อนพอดีไงช่วงนี้
เห็นว่างาน
<laughs> ไม่ใช่หรอกไม่ฮอตหรอกไม่
เห็นว่างานอย่างอื่นก็เข้ามาด้วย โฆษณงโฆษณาก็ตามมา
โฆษณายังไม่มีนะโฆษณายังไม่มีครับ
อืม
อีเวนต์ค่อนข้างแน่นนะแน่นกว่า
อือฮึ
อีเวนต์น่ะเยอะมาก
อืม
อีเวนต์เยอะมากเลยครับเกือบแทบทุกวันนะครับ
อืม ยังไม่มีนี่คือแบบยังว่างอยู่
อืม
มา มา
มาเลยนะครับพรีเซนเตอร์ครับผม <laughs>
สูงสุดวันละกี่งานได้เรารับ
สูงสุดก็ประมาณตอนนี้ก็มีแค่สองงานแต่ก็มี สามสี่ เหมือนกันแต่รับไม่ไหว
ขับลงอืม
ก็ก็มีสามสี่ งานที่ที่ที่แบบเช้าเย็นๆเลยอะก็มีแต่ว่าเราก็ไม่รับขนาดนั้นเราก็รับแค่งานสองงาน
คุณไม่บอกว่าพี่จะหวัง
ใช่ๆใช่ไม่ไม่ไม่เกินแน่นอน
ผมครับเรื่องค่าตัวนี่ยังปกติเหมือนเดิมไหมฮะ
ก็มันก็มีขึ้นนิดหน่อยบ้าง <laughs> ก็มันก็เป็นไปตาม step ของมันนะครับอย่างที่เคยบอกก็
อืม
ตั้งแต่วันแรกที่รับงานจนถึงวันนี้มันก็ขึ้นมาเป็นเหมือนกับเหมือนกับถ้าอาตามอายุงานให้เราประสบการณ์งานให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
อา อีกเรื่องหนึ่ง อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่หรอกครับก็ไม่ได้ขึ้นมากอะไรขนาดนั้น
อืม อา อีกเรื่องหนึ่งค่ะ เห็นล่าสุดพี่ดาด้าแซวในรายการ เนี่ยค่ะ ช่องนี้
อี เอฟ เอ็ม อ่ะ
อืม
อืม ว่าเหมือนแบบเราตามจีบน้องแต้ว
ทำจีบแต้วเหรอ
อันนี้จริงหรือเปล่า
ไม่จริงหรอกครับไม่จริงเลยกับน้องแต้วเนี่ยก็คือก็ได้รับรางวัลด้วยกันก็อยู่ในกองก็ก็คุยกันบ้างอะครับไม่ไม่ได้จีบ
อือฮึ อืม เห็นพี่เขาแซวว่าเหมือนแบบว่ารู้เราก็รู้ว่าแบบน้องเขามีแฟนแล้ว
มีโทรไปอะไร
แต่ก็ยังแบบเดินหน้าจีบ
ไม่ไม่ไม่เลยไม่เลยไม่มีเรื่องนี้แน่
อืม มีโทรไปไหมคะ?
เคยเคยโทรคุยกันนะครับแต่ก็ไม่ได้จีบครับ
อือฮึ อืม
ก็ก็ตั้งแต่สุภาพบุรุษจุฑาเทพอะครับก็ได้รู้จักกันแล้วก็ก็มาเนี่ยมารับรางวัลด้วยกันก็เท่านั้นเอง
อืม กังวลไหมคะว่าคนแบบจะแบบจับเข้าใจผิดอืม
เออของเขาจะเข้าใจผิดไหมอ่ะ
ไม่ไม่เข้าใจผิดหรอกไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
อือฮึ ยืนยันเนาะ
เขามีแฟนแล้ว
อืม <chuckles> ไม่
น้องเขามีแฟนแล้ว
ถ้าไม่มี
ไม่มีก็ไม่ได้จีบหรอกก็ไม่ได้ไม่ได้คิดแบบนั้น
อือฮึ
แล้วเราล่ะโสดไหม
โสดครับผม
อืม ช่วงนี้เนาะ
ผมก็ไม่รู้สึกยังไงหรอกมันก็เป็นธรรมดาเนาะที่แบบมีมีข่าวกับผู้หญิงหรือสาวๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีคนที่เราคุยด้วยหรือเป็นพี่เป็นน้องกันก็อาจจะอาจจะทำให้ให้เกิดกระแสว่าเออเราไปจีบก็ได้มันก็เป็นไปได้เขาก็อยากจะรู้อะเราก็ตอบไปว่าอ่ามันมันเป็นแค่พี่น้องกันอืม
อืม
ไม่มีทางหรอกเป็นไปไม่ได้ผมไม่ได้ไปคุยอะไรแบบนั้น แล้วก็คุยกันแค่ครั้งเดียวด้วยซ้ำ ไม่ได้คุย
ส่วนใหญ่คุยกันเรื่องงานใช่ไหมคะพี่โป๊ป
ใช่ก็คุยกันเรื่องการแสดงแบบว่าเออเล่นดีเนอะอะไรประมาณนี้แหละ
อืม อืมโอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะ
ครับ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่